สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านที่ตัดสินใจเข้ามาเป็นสมาชิกในช่อง YouTube ของอาจารย์ Supawan Green นะคะ สาเหตุอันนี้เนี่ยก็เป็นเพราะเรื่องของการพยายามหารายได้เพิ่มเติมที่จะมาช่วยสนับสนุนโครงการต่างๆของมูลนิธิผัสสะบริสุทธิ์ที่สถาบันพาตัวใจกลับบ้าน ซึ่งการทำทางช่องนี้นะคะ ก็เรียกว่าช่วยได้เนี่ยทางหนึ่งในช่วงเริ่มต้นก็ขอทำเป็นเลเวล 1 เท่านั้นนะคะ คุณสมบัติพิเศษเนี่ยก็คือสามารถใช้ไอ้ badge นะคะ ซึ่งทาง YouTube เนี่ยเขาจัดไว้ให้ แล้วก็มีอีโมจิที่คุณสามารถเนี่ยเอาไปใช้สำหรับท่านที่ไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเนื้อหาหลักๆเนี่ยยังคงอยู่ในช่อง YouTube ที่ทุกคนนะคะสามารถเข้าถึงได้เนี่ยเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อันนี้เนี่ยก็เป็นเพียงการพยายามที่จะให้คนที่สนใจงานของอาจารย์ศุภวรรณเนี่ยสามารถที่จะสนับสนุนงานของอาจารย์เนี่ยได้อย่างเต็มที่เท่านั้นค่ะ ขอบคุณมากค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ